สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบแปดมื้อวานหวยออกมีผู้ใดถูกหวยได้บ่บ่ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปได้นี่ตั้งแต่เริ่มแรกอะ เข้าศูนย์สองตรงๆเลยนะ แต่เจ้าของบ่รู้ดอกมันโดนไปแล้วลืมไปแล้ว แต่ก็ได้อยู่ เพราะว่า บ่รู้ว่าเจ้าของไปซื้อศูนย์สองตอนใดเพราะลืม เพราะว่าลงคลิปไปแล้วก็ไปซื้อนะ เพราะว่า คันผู้ใดฟังดีๆอะที่ว่าที่แรกก็ฝันว่าได้ศูนย์สองไอ้ได้แหวนเนาะ แหวนหายหาหาแหวนพ่อสองสองวงแหมที่ว่าฝันมื้อนั้นมันเป็นวันพระพอดี พอดีก็ได้แหวนมาสองวงแล้วก็ไปไปเป็นปอเต็กตึงไปเก็บมีแต่ศพ เจ้าของก็เลยว่ามั่นใจศูนย์สอง แต่ก็ลืมไปแล้วแหละแล้วก็มาฝันอีกแต่ว่าก็บ่ได้มาเล่าความฝันนะ อีกหลายมื้อจนได้เป็น สี่ห้ามื้อผ่านไปพุ่นล่ะก็เลยมาฝันว่าเจ้าของมีตุ่มเป็นแขนไอ้มีตุ่มอยู่มือเนี่ย สองตุ่มประมาณสองโป้มือนี่ล่ะ แต่ก็บ่ได้เล่าดอกตีไปแล้วมันก็คือกันนะ ตีไปแล้วก็ตีห้าสองศูนย์สองคือเก่าหาต้องมีหามีสองมีศูนย์อยู่แล้วนะ เจ้าของก็ไป ไปว่าสิไปซื้อ สองศูนย์ห้าอันอันใดมันมีตัวใดตัวหนึ่งนี่ล่ะ คันมีได้มีหามีศูนย์มีสองนี่สิสิเอาตัวใดตัวหนึ่งนั่นล่ะมันผัดมีหาศูนย์สอง แล้วก็ลืมไปแล้วแล้วล่ะว่าเจ้าของซื้อหาศูนย์สองไว้ หวยออกมาก็เฉยๆอยู่นึกว่าบ่ถูก แต่ว่าก็เสียดายว่าเจ้าของอันฝันว่ามือเป็นตุ่มสองตุ่ม ก็เสียดายอยู่ว่า โลเออซื้อเขียนไว้ว่าสิซื้อศูนย์สองก็ลบออกว่าเอา หวยออกไปแล้วก็เฉยๆมาตรวจก็เลยมาตรวจใบลอตเตอรี่เบิ่งเอ้า ซื้อศูนย์สองอยู่ตัวถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกนะคลิปคลิป ที่คลิปสองมันฝันสองคืนแต่ว่ายายนี่บ่บ่ใครเอาเราคัน คันฝันซ้ำๆคล้ายๆเลขตัวเดียวกันยายนี่สิบ่เอามาลงนะยายนี่สิเอามาลงเทียเดียวแต่ว่ายายนี่ก็ลืมว่า ลืมโค้งสุดท้ายลืมลงให้เบิ่งว่าโค้งสุดท้ายแหมยายนี่ก็ลืมอีหลีเด้บ่แม่นว่านี่เด้ ยายนี่แบบว่าเฮ็ดงานไปนำนะ บางเที่ยงานเขาเร่งยายนี่ก็ลืมไปเลยจ้ะ เพราะว่า ย่านเฮ็ดออกให้เขาบ่ทัน เจ้าของก็ลง YouTube ก็บ่ได้ว่าสินี่ดอกเพราะว่า YouTube ก็ได้ลง สิบหกมื้อก็ได้ลงสองเที่ย บางเที่ยก็สองเที่ยบางเที่ยก็สามเที่ยจังซี้ แต่ว่าเลขธูปจุดไว้ก็มันมันเคยออกต่อมาเด้คือจังงวดนั่นน่ะจุดงวดนี้บ่ออกมาออกงวดรุ่นจังซี้ หนึ่งหกหนึ่งแปดหกก็แม้ว่ากันหนึ่งหกตัดตัดออกได้นะ ก็ลองให้ นี่เบิ่งเด้อ เลขธูปอันเก่าน่ะมันเคยออก จากมันเคยจุดงวดนี้มันบ่ออกมันมาออกงวดหลังสิแหม เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เนี่ย มันก็สิกลับอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นเอ่อ มันเป็นกล้องหน้าบ่แม่นกล้องหลัง ถ้าเป็นกล้องหลังมันสิตรงอยู่เพราะว่า ยายนี่ก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวถ่ายอยู่ผู้เดียวมันถ่ายกล้องหลังมันเว้าบ่ได้ คันเอากล้องหลังมันก็บ่รู้ว่าเจ้าของ เว้าไปมันสิได้จักนาทีก็ย้านมันนี่นะ อีกอย่างหนึ่งก็ย้านหน้าหน้ามันบ่ตรงกับไอ้ กับหน้าจอน่ะแต่ว่ากันนี่ยายนี่ก็เขียนไว้เนี่ยเสื้อห้าศูนย์สอง ห้าไอ้ห้าศูนย์สองห้าก็มักศูนย์สองเนี่ยยายนี่ก็ไปซื้อ บัดนี้ก็มาอันคืนแรกเนาะอันนี้คืนแรกฝันในวันพระมื้อสิมานั่นมื้อนั้นมื้อมื้อมื้อนั้นมาวันที่สาม คืนวันวันที่สามมันเป็นวันพระเนาะ มานอนนอนในรถนะ แล้วก็เจ้าของก็มั่นใจว่าศูนย์สองนี่มั่นใจศูนย์สองนี่ ก็เลยไปหาซื้อ ห้าศูนย์สอง ก็ลืมไปแล้วมันเพราะมันโดดแม่นบ่ล่ะตั้งแต่วันที่สาม ฝันวันที่สาม ต่อมาก็เลยมาฝันว่า ได้ ได้ ได้อยู่กับผู้บ่าว มักกับผู้บ่าวเช็ดโตเช็ดหยังให้เขาว่าซั่นมักเขาแห้งพุ่นน่ะ แต่ว่าเคยมันเคยฝันเห็นผู้ชายคนนี้มันเคยออกสี่หกนะก็เลย บ่สี่หกกับสี่สองนะก็เลยเขียนอันนี้นำกันเพราะว่าสองฝันสองคืนติดกันน่ะ เนี่ยยายนี่ก็บ่ได้เอามาโค้งสุดท้ายให้เบิ่งดอกเพราะว่าหยังยายนี่เร่งงาน แล้วก็ลืมนอนเดึกพร้อม นอนเดึกตื่นสาย บัดนี้คันสิมาเว้าคลิปมื้อสุดท้ายก็ งานก็เร่งหั่นแหม เพราะว่าตื่นเหยียบจะสองโมงแล้วแหมเพราะว่า งานก็ต้องเริ่มสองโมงอยู่แล้วนะก็เลยบ่ได้เอามาเล่าให้ถ้าผู้ใดอันนี้ก็ แคปหน้าจอไว้เด้ออันเวลายายนี่เล่าความฝันให้ฟังนะบางทีมันโดนไปคัน เริ่มแรกอะน่ะ คันมันโดนไปยายนี่สิจำบ่ได้ แต่ว่ามื้อวานนี่หวยออกเมื่อคืนก็ฝันอยู่แต่ว่าหั้นบ่บ่ได้เป็นโตดอกก็ฝันเห็นดอกบัว ฝันเห็นดอกบัวแต่บ่ได้ตีเป็นมื้อนี้บ่ได้ตีเป็นเลขดอกเพราะว่าแค่ฝันเห็นดอกบัว ดอกบัวนั่นมันดอกบัวอยู่เทิงไอ้ อยู่ทางไอ้ฝันว่าอยู่ทางทางสวรรค์แหม อย่างนี้คือฝันแปลกๆล่ะฝันว่ายายนี่ไป เห็นดอกบัวอยู่ทางสวรรค์ งามหายพะนะยายนี่ฝันนะแปลกบ่แต่ยายนี่ก็ได้อยู่เด้อแต่ว่ามันมันลึโค้งสุดท้ายก็บ่ได้มาเล่าให้ฟังอีกฝันอยู่สามคืนเนี่ยประมาณแต่ว่าในลงคลิปไปนะว่าว่าฝันอยู่สองคืนเพราะว่า เอ่อฝันอยู่สองคืนแม่นบ่ล่ะมาเล่าความฝันให้ฟังแล้วยายนี่ก็ไปซื้อศูนย์ห้าสามเอ่อ ห้าศูนย์สองไว้แล้วบัดนี้ยายนี่ก็ลืมไปเลยล่ะก็มามาฝันอีกว่า อันฝันมือยายนี่จุดธูปนะแต่ว่าก็ได้เล่าให้ฟังบ่หรอกก็บ่รู้นะบ่ได้บ่ได้เปิดคลิปเบิ่ง ฝันว่ามือเป็นตุ่มสองตุ่ม เป็นตุ่มบักใหญ่ซ้ำสองโป้มือเนี่ยเป็นตุ่มสองตุ่มยายนี่ก็ว่า หรือสิเป็นห้าสองหรือสิเป็นศูนย์ห้าหรือสิเป็นศูนย์สองจังซี่นะมันมีอยู่ในกันนี่แหละห้าศูนย์สองห้าสองศูนย์นี่แหละมันก็อยู่ในตัวเดียวกันล่ะเพราะว่าในความฝันมันก็มือก็หาเนาะตุ่มก็เป็น เป็นสองมันสองตุ่มแล้วมันกลมๆมันก็เป็นศูนย์นะยายนี่ก็เลยว่ามันมีอยู่แล้วล่ะห้าศูนย์สอง สองศูนย์ห้าพวกนี้นะ แต่ว่ายายนี่มักห้าศูนย์น่ะก็เลยเอาสองใส่ข้างหน้าเลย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  เลยไปลงไปไอ้สอง สองห้าศูนย์แต่ว่าศูนย์สองบ่ใครมักแหม่ แต่ว่าเจ้าของไปซื้อตอนไหนก็บ่รู้นะแต่ว่าลงคลิปอันเน้นศูนย์สองเด้ ลงคลิปไปนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่นะ มันอาจสิกลับกันเด้อเพราะว่าหยัง คัน บางทีให้ยายนี่เอ่อถ่ายรูป นี่ก็ ก็เบิ่งช่วงสุดท้ายมันน่ะ บางที คนติดตามนี่นี่ก็บ่ได้ทันได้หลายดอก อย่างนี้ก็เลยแบบเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้คล่องเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้เป็น แต่ว่าก็เฮ็ดหมู่ๆปลาๆไปหั่นล่ะเฮ็ดได้นี่ก็ลงคลิปมาโดนแล้วแต่ว่าหั่งหั่งบ่ได้ลงคือเขาเจ้าหั่นแหมเอาแต่ความฝันเจ้าของกับเลขดับมาแล้วก็เลขเลขธูปก็จะมีบ้างบ่มีบ้างจังซี่น่ะเพราะว่าธูปน่ะเอามาจากไอ้เขาใหญ่ เขาใหญ่ที่เขาไหว้กันที่มีคนไปไหว้ไปขอน่ะ เห็นเขาบอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าของก็ ไปช่วงช่วง ค่ำแล้วลูกเขาก็เมียก็ล้าแล้วก็เลยบ่อยาก ก็เลยบ่อยากขออยู่หั่นนะคนมันก็หลายพร้อม ก็เลยบ่อยากขอบ่เลยบ่อยากอันนี้ก็เลยไปเอาธูปมาบูชาธูปมานะ ก็เลยเอามาเอามาก็เอาเวลามาจุดก็บ่ได้จุดนี่ดอก โดนๆจุดเที่ยนึง มื้อนี้ก็วันพระ ว่าแต่ว่าเคยจุดไอ้งวดนี้มันจุดงวดนี้มันบ่ออกมันไปออกงวดรุ่นแหมคือจังจุดงวดก่อนน่ะมันออกไอ้จุดได้หนึ่งแปดหก มันบ่ออกมันออกงวดรุ่น มื้อปีใหม่น่ะหนึ่งหกน่ะเฮาแบบว่าเฮาตัดเอานะอันนี้ก็ฝันไอ้นี่ก็เจ้าของก็ ที่ว่าฝันเห็นไอ้ ธูปไอ้หยังดอกบัวอยู่บนสวรรค์ก็บ่ได้ตีเป็นเลขดอกเพราะว่าหยัง มันบ่ทันได้นี่มันหัวกับหวยออกมื้อวานนี่แต่ว่าก็อยากให้มาเบิ่งว่าอย่างนี้ก็ได้อยู่เด้อ สองใบอยู่ เนี่ยเลขอย่างนี้ก็ตรงๆเลยเลขศูนย์สองถ้าเขาเบิ่งกลับกันมันสิคือเลขห้าเนาะ แต่ว่าเบิ่งสิเห็นบ่ มันก็ตีเป็นสองคือเก่านั่นแหละเพราะว่า เดี๋ยวนี้ลืมลืมเอาลงเอ่อถ่ายอันกล้องหลังให้ลง มุมถ่าย ช่วงสุดท้ายเลย แต่ว่าอยากเวลายายนี่เล่าความฝันก็อยากให้ฟังว่า ฟังคักๆ เพราะว่ายายนี่ก็ฝันสองสามเที่ยสามเที่ยสี่เที่ยคนละเรื่องศูนย์สองนี่แต่ว่ามันมันเป็นเลขตัวเก่าก็เลยบ่อยากมาย้ำแต่ลืมมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ฟังว่าฝันจังสั่นจังซี่ ยายนี่ก็ขอโทษขออภัยมันลืมเพราะว่างานมันเร่งแล้วก็นอนดึกพร้อมตื่นสายงานตื่นขึ้นมาแปดโมงแล้วเขาเจ้าก็เร่งเอางานอีกก็เลย ขอโทษขออภัยเด้อเนี่ยที่นี่ได้อยู่ เอามาฝาก เอฟ ซี กันทุกคนสวัสดีค่ะ